สวัสดีค่ะ อั้มอิตาลี Angela Milano กลับมาแล้วอยู่ในคลิปซื้อกับข้าว วันนี้อ้ำซื้อกับข้าวนะคะ นี่เลย สี่สิบ ยูโร จ่ายไป สี่สิบ ยูโรนะ อีกแล้ว สี่สิบ ยูโรอีกแล้วก็คร่าวๆว่าประมาณว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ซื้อกับข้าวค่อนข้างอาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์ละครั้งแต่ว่าแล้วแต่เราจะไปซูเปอร์นะคะเพื่อนๆ ถ้าเราไปซูเปอร์ที่อ่าอ่าให้มีของให้เลือกเยอะบางครั้งเขามี offerta หรือเอ่อ offer ของแบบถูกลงมาหน่อยเราก็อาจจะแบบโอ้เลิศเยี่ยม แต่ว่าวันนี้ช่วงนี้มันช่วงหน้าร้อนแล้วเนาะอากาศที่มิลานเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบ up up ยังไม่ร้อนมากนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นช่วงของฝนตกบ้างอะไรบ้าง หวังว่าเพื่อนๆคงจะสบายดี กับคลิปนี้คลิปนี้คือคลิปซื้อกับข้าว ซื้อกับข้าว เรามาดูรายการอาหารที่อ้ำซื้อกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง นี่เลยค่ะ มาเต็มเต็มมาเต็มเต็มหนึ่งถุงนะคะเพื่อนๆ กับข้าวหนึ่งถุง เดี๋ยวอ้ำจะมาลื้อดูว่ามีอะไรกันบ้างเอ่ย ที่แน่ๆเนี่ย สี่สิบ ยูโรเนี่ย แน่นอนเลย คืออ้ำซื้อกับข้าวมาก็จะกินได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ แต่ถ้าเราทำอาหารอิตาเลียนก็อาจจะน้อยหน่อย เพราะว่าอาหารอิตาเลียนก็จะเน้นไปคืออ่าจะมี primi secondo แต่ก็ primi secondo นี่คงไม่ไหวแล้วค่ะเนื่องจากอายุเยอะแล้ว เออเออเออ จริงๆแล้วถ้าทำอาหารไทยเราก็จะได้ช่วงระยะเวลาในการกินมากขึ้น คืออาจจะทำกะเพราหรือหมูไข่ดาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าจะไข่เจียวอะไรอย่างเงี้ย ก็จะกินไปได้ถึงสอง สองมื้อ อาจจะสองมื้อ เพราะว่าหลังจากนั้นถ้ากินไม่หมดทำข้าวผัด เงียวเงียวเงียว ข้าวผัดสามวัน <laughs> นี่วันนี้เมื่อวานจะบอกว่าเมื่อวานหรือวันนี้ วันนี้อ่าจะโชว์ว่ามีอะไรบ้างก็ที่ไปซื้อกับข้าวมาเนาะ คือเนื่องจากอากาศมันร้อน ร้อน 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 นี่ได้ไอติมมา ไอติม ได้ไอติมมา หนึ่งแพ็คหกกล่อง เอ๊ะ ราคาเท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ไอติมราคาเท่าไหร่ ไอศครีม เนื่องจากอากาศมันร้อนเนี่ยนะคะ อ้ำก็ได้ไอศครีมมาหนึ่งกล่อง ไอศครีมหนึ่งกล่อง ท่านแทนไอศครีมหนึ่งกล่องเนี่ยนะคะ ในราคาที่ อุ๊ยตาย หาไม่เจอ สี่ยูโรเก้าสิบเก้า สี่ยูโรเก้าสิบเก้าเซนต์ แล้วอ้ำก็ซื้อนี่ค่ะ เมลอนริตาโตนะคะ อันเนี้ยอยู่ในหนึ่งลูกก็หนักอยู่เหมือนกันนะ เมลอน เมลอน หรือ melone ที่นี่นะคะ melone rittardo ก็คือ หนึ่งยูโรสี่สิบเก้าเซนต์ เมลอน คือช่วงเนี้ย Love เลย ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขากินผลไม้กัน ผลไม้เนี่ย ก็ถ้าเป็นเมลอน อ้ำเพิ่งรู้มานะว่า melone เนี่ย ถ้าเขียนว่า melone Mantovano อี จี พี ก็คือเขามีใบการันเซียของเขานะ ซึ่งอันนั้นจะอร่อยกว่า แล้วก็มีความหอม มีความหวานมากกว่านะคะ แต่ melone ตัวเนี้ยจะเป็น melone rete นะคะ จะสีชมพู เนื้อไม่สีชมพูสิพูดผิดขอโทษ อุ๊บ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 เขาขอโทษ melone rete เนี่ยนะคะ จะเป็น melone ที่รสชาติสี รสชาติหวาน คล้ายๆเมลอนบ้านเราแต่จะหวานกว่าเยอะนะคะ ส่วนใหญ่อ้ำก็จะแช่ตู้เย็นไว้หนึ่งลูก หนึ่งยูโรสี่สิบเก้าเซนต์ ดูเหมือนของถูกเนาะ <laughs> และอ้ำก็ซื้อมัฟฟินมา มัฟฟินไส้อะไรล่ะ นี่ต้องให้ดูอย่างนี้ มัฟฟินนะคะ ไส้ช็อกโกแลต ข้างในในช็อกโกแลตเยอะเหมือนลาวาเลย อันนี้อ้ำซื้อมาสองถุงนะคะ ในราคาที่ เก้าสิบเก้า เซนต์ต่อหนึ่งถุงนะคะ มัฟฟินเป็นอาหารเช้าแต่ยังไม่ได้กินนะ แล้วอ้ำก็ซื้อนี่เลยค่ะ นี่ เวลาคุณไปซื้อเนี่ยนะ กับข้าวในซูเปอร์เนี่ยนะคะ เขาจะมีไอ้นี่มา เขาจะให้เราใส่ถุงมือเนาะ แล้วก็หยิบผลไม้เขา ถุงเนี่ยเขาคิดหนึ่งเซนนะคะเพื่อนๆ หนึ่งเซน เขาไม่ได้ให้ถุงเราฟรีนะ เราต้องซื้อถุง แต่ไม่ซื้อก็ไม่ได้นะ ห้าม เพราะว่าเป็นกฎของของทางซูเปอร์ทุกซูเปอร์ อันนี้คือซุป อันนี้คือ Pomodoro Cuore di Bue ที่อ้ำเคยบอกนะคะ ว่าอันนี้รสชาติหวานมากกินกับสลัด อืม เลิศ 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 อย่างนี้เลยค่ะ เลิศมาก ตัวนี้จะหวาน แต่อ้ำชอบให้มันสุกๆกว่านี้อีกหน่อยนี่ลูกจะใหญ่เห็นไหม อ่ะ มาดูความ มา มันก็ใหญ่ ใหญ่อยู่นะ ใหญ่ แต่อันนี้ยังใหญ่ไม่มาก แต่เราไม่เน้นความใหญ่ของมัน เราเน้นความอร่อยของ Pomodoro Cuore di Bue อ้ำซื้อมาสามลูกนะคะ สามลูก สามลูกนี้กิโลกรัมละ Pomodoro Cuore di Bue เดี๋ยวอ้ำดูราคาก่อนนะแป๊บนึง เพราะอ้ำจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่ ก็ซื้อมาเยอะอยู่เหมือนกันนะ กิโลกรัมละหนึ่ง อ่า กิโลกรัมละ สองยูโรเก้าสิบเก้าเซนต์นะคะ Cuore di Bue สองยูโรเก้าสิบเก้าเซนต์ แต่อ้ำซื้อมาสามลูกเนี่ย เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยแปดสิบหกกรัมนะคะ ก็คือ สองยูโรสามสิบห้าเซนต์นะคะ เห็นปะ ราคาถุงอีกหนึ่งเซนต์ ก็ตีซะ สองยูโรสามสิบหกเซนต์ ไม่เป็นไร รักโลกร้อน เพราะว่าอันนี้เป็นถุง เป็นถุง อ่า รักโลกร้อนก็คือถุงที่ทำจากข้าวโพดนะคะ และอ้ำก็ซื้อนี่มาด้วย แต่อ้ำ อ้ำไม่ได้ อ้ำถอดจากถุงแล้ว นี่คือ pesca นะคะ หรือลูกพีช pesca gialla นะคะ prodotto ของอิตาลี คือตอนนี้อิตาลีเนี่ย ช่วงนี้ก็หลังจากที่อ้ำบอกว่ามันจะเป็นช่วงฤดูผลไม้เยอะเนอะช่วงนี้ ก็เขาเลิก เขากิน ciliegie ไปแล้ว หรือลูกเชอรี่นะคะ เขากินกันไปแล้ว แต่ว่าเมื่อวานอ้ำไม่ได้ซื้อหรอก อ้ำซื้อแค่ pesca เพราะมีความรู้สึกอยากกิน pesca gialla ที่มันเป็นพูดว่า pesca gialla ก็คือข้างในเนี่ยเขาจะเป็นสีเหลือง สีเหลืองนะคะ แต่ข้างนอกเขาจะมีขนนิดหน่อย เขาจะมีขนนิดหน่อยเห็นไหมคะ มีขนนิดๆ เห็นไหม นี่คือ pesca gialla อ้ำซื้อมาทั้งหมดกี่ลูกเอ่ย ห้าลูก อ้ำซื้อมาห้าลูก แต่พอดีอ้ำทิ้งถุงไปแล้วเนาะ ค่าถุงอย่าลืมนะคะเพื่อนๆ ค่าถุงใส่ผลไม้อีกหนึ่งเซน อันนี้เป็น pesca gialla pesca gialla เดี๋ยวอ้ำขอแอบมองก่อน อ้ำซื้อมาห้าลูกนะคะ หนึ่งยูโรหกสิบสี่เซน บวกค่าถุงไปด้วยนะ หนึ่งเซน อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อย่าที่ขาดไม่ได้เลย เพราะสามีดื่ม เพราะสามีกินบ่อย banana banana chiquita อันนี้อ้ำซื้อมาทั้งหมดกี่ลูกวะ โอ้ใบเสร็จหนูปิว ใบเสร็จหนูปิว อุ้ยของหล่นไม่เป็นไรค่ะ เราไม่ว่าเพราะว่าเราวุ่นวายอยู่กับพื้นที่จำกัดสอง สอง สี่ หก เราซื้อกล้วยมาเจ็ดลูกนะคะ ในหนึ่งหวีน่ะ ซื้อกล้วยมาเจ็ดลูก กล้วยนี่นะราคาอยู่ที่หนึ่งยูโรเก้าสิบเจ็ดเซนต์นะคะ เอาโอเค และอ้ำก็ซื้อท่านแทน ซื้อนี่มา ซื้อนี่มานะคะ สองขวด เพราะว่าบางครั้งเราดื่มด้วย และบางครั้งเราก็ใส่ไปในกับข้าวด้วย เพราะว่าตัว วีโน่เนี่ยมันใช้ได้กับข้าวทั้งกับข้าว เวลาปรุงอาหารนะคะ ใช้ไปกับเวลาการปรุงอาหาร เพราะเมื่อวานนี้อ้ำก็ซื้อหอยมา cozze cozze ซึ่งกิโล เอ่อ สอง สองกิโลนี่อ้ำจ่ายไปเจ็ดยูโรกว่า แต่อ้ำไม่ให้ดูเพราะว่ามีอีกซูเปอร์หนึ่งไม่เกี่ยวกัน เราไปหลายซูเปอร์ เนื่องจากเราว่าง ไม่จริงหรอก เราพูดเล่น <laughs> โอเคนะคะ เราไปถึงกล้วยถึงอันนั้นแล้ว ถึงวีโน่ถึงไวน์แล้วนะ และที่ขาดไม่ได้สลัดที่อ้ำบอกนะ อันนี้สลัดถุงใหญ่นะ ถุงใหญ่ก็อยู่ที่สองร้อยกรัมนะคะ เพื่อนๆเป็นสลัดรวมมิตร เป็นสลัดรวมมิตรที่เขาล้างมาแล้วเนาะ คือ คืออ้ำเป็นแม่บ้านที่ สะดวกสบายรวดเร็ว เนื่องจากว่าเราเป็นคนทำงานเนาะ ตอนเช้าเราก็ยุ่งๆอ่ะ ตอนบ่ายเราก็กินอะไรง่ายๆ สลัดถุงนี้นะคะ อ้อ ลืมบอก เครื่องดื่มตัวเนี้ย เครื่องดื่มอันเนี้ยนะคะ วีโน่หรือไวน์เนี่ย อ้ำซื้อมาในขวดละสามยูโรสิบห้าเซนต์นะคะ เพื่อนๆ แต่ไม่อยากเน้นสามยูโรสิบห้าเซนต์ แต่ว่าอร่อยนะ ของเขาอร่อย เป็นวีโน่ขาว เอาไว้ ก็กินบ้างกับอาหารเนาะ เป็นธรรมดา <laughs> แล้วก็ใส่กับข้าวด้วย เพราะว่ามันช่วยปรับสภาพความสภาพ เอ่อ รสชาติของกับข้าว อ่ะ เรามาคุยกันถึงตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้คือสลัดรวมมิตรนะคะ สลัดรวมมิตร สองร้อยกรัมอยู่ที่ หา หา หาด่วนเร็วๆ เดี๋ยวเพื่อนๆเบื่อนะ สลัด สลัด สองร้อยกรัมนะคะ หนึ่งยูโรกับเจ็ดสิบเก้าเซนต์นะคะ อัน อุ๊ย ตาย เรา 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 แล้วเราก็ซื้อนี่อีกด้วย แล้ว โอ้ เราซื้อบาซี่ดิโก อันนี้ basilico มาจากอัลเบงกานะคะ มาแถบทะเลเลย หอมมาก basilico นะคะ แต่ใบอันนี้มันจะใบไม่ใหญ่นะ แต่หอมมาก นี่เราซื้อใบโหระพามาหนึ่งแพ็ค ใบโหระพาหนึ่งแพ็คนี่ของ Original Italian นะคะ นี่ Original Italian หอมมาก ใบโหระพาหนึ่งแพ็ค แต่อันนี้นะ บอกก่อนนะว่าเป็น เป็นใบโหระพามาจากอัลเบงกานะคะ ซึ่งอยู่หนึ่งกล่องกล่องหนึ่งกล่องเนี่ยราคาอยู่ที่หนึ่งยูโรเก้า หนึ่งยูโรสิบเก้าเซนต์นะคะ หอมจริงๆชื่นใจ และอ้ำก็ซื้อโยเกิร์ตมานะคะ โยเกิร์ตตัวนี้ โยเกิร์ตตัวนี้หนึ่งแพ็คจะมีสองอันนะคะ อ้ำก็ซื้อมาให้คุณสามีด้วย เราต้องบำรุงสามีเรานะคะ อย่าลืมนะคะ เพื่อนๆแม่บ้านที่ดีต้องบำรุงสามีด้วย อย่าลืม อย่าลืม นี่คือโยเกิร์ตรสรสของกาแฟนะคะ เราไม่ได้โฆษณาของเขานะคะ แต่เราอยากบอกเฉยๆว่าเราซื้อกับข้าวอะไรมาบ้างนะคะ นี่เราซื้อเย็นนี่มา เพราะราคามันถูก <laughs> อย่าว่าให้สามีกินถูกเลย เราก็กินถูกเหมือนกัน <laughs> เราเน้นคุณภาพ เราเน้นคุณภาพ อันนี้เป็นโยเกิร์ตรสชาติกาแฟนะคะ หนึ่งแพ็คมีสองอัน หนึ่งแพ็คเก้าสิบเก้าเซนต์ไม่ต้องบอกมากนะ อ้ำซื้อมาสองแพ็ค โยเกิร์ตสองแพ็ค แล้วก็โยเกิร์ตของอ้ำอีกสองแพ็ค โยเกิร์ต อ่า อันนี้ซื้อมาให้สามีเราซื้อสามแพ็ค ของเราเราซื้อสองแพ็ค พอเราอย่าไปกินเยอะ เดี๋ยวเราอ้วน อ่า ไม่ได้ไม่ได้ เราห้ามอ้วน และนี่ที่ขาดไม่ได้นะคะ เนี่ย เห็นไหม ถ้าเรากิน ถ้าเรากิน อ่า ชาชิชานะคะ คล้ายๆไส้กรอกบ้านเรานะ ชาชิชาตัวนี้นะคะ เห็นราคากันแล้วเนาะ นี่อยู่ที่ สองยูโรสี่สิบห้าเซนต์นะคะ ก็เป็นหมู เป็นหมูที่เขาเตรียม อ่า หมักเอาไว้อะไรก็ไม่รู้แหละ แต่รู้แค่ว่าหนึ่งกิโลกะ หนึ่งกิโลกรัมขายอยู่ที่ เจ็ดยูโรเก้าสิบนะคะ แต่อันเนี้ยอยู่ที่กี่กิโลกี่กรัมอ่ะ สามร้อยกรัมนะคะ สองยูโรสี่สิบเจ็ด อย่างที่อ้ำบอกว่าถ้าเรากินแบบอิตาเลียนก็คือกินอันนี้ย่าง คู่กับสลัดหมดละหนึ่งมื้อ ถูกไหมเพื่อนๆ แต่ถ้าคุณเอาไปทำเป็นอาหารไทยผัดโน่นใส่นี่ยุ่งยิ่ง อาจจะเป็นผัดกะเพราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ผัดกะเพราใส่พริกจิ๊ดๆๆใส่บาซิลิโกหรือใบโหระพาอิตาลีเข้าไปด้วยนะ เลิศค่ะ อร่อยอร่อย เราก็จะได้กับข้าวไปอีกหลายวัน เพราะเรากินกับข้าวด้วย และก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ พาสต้า อ้ำเป็นคนชอบกินพาสต้าเนาะ ทีนี้อันนี้พาสต้าตัวนี้หนึ่งถุงเนี่ยนะคะ ราคาอยู่ที่พาสต้า อันนี้เป็นเส้นสดนะคะ เส้นสด เส้นสดตัวนี้ราคาของเขาก็จะอยู่ที่ ทันยูรินี่นะคะ อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า เซน แต่ว่าเราก็ต้องรีบกินหน่อยเพราะว่ามันเป็นเส้นสดนะคะ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ตัวนี้เป็นพาสต้าสดก็เวลาเรามาทำพาสต้าแบบ อ่า อะไรล่ะ อ่า ทันยูรินี่ตัวนี้จะกินคล้ายๆกับเส้นบ้านเราคือเส้น บะหมี่เหลืองไหมคล้ายๆวงเล็บคล้ายๆไม่ไม่คล้ายมากหรอกอันนี้กินได้สามคนนะคะกินได้สามคนหนึ่งถุงในสองร้อยห้าสิบกรัมกินได้สามคนแต่เราก็กินแค่สองคนพอเราเราเน้นอ้วนในบางมื้อแล้วแครอทนี่แครอทหนึ่งแพ็คนะคะหนึ่งแพ็คแครอทอันนี้เราได้มาในราคาอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเซนต์นี่เลยครึ่งกิโลเก้าสิบเก้าเซนต์อู้พูดรับทำเพลงมามากเลยอันแล้วก็มีก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บมาให้สามีด้วยนะคะอันนี้หนึ่งถุงเก้าสิบเก้าเซนต์แล้วก็มีอ่า ขนมปังไส้ไส้อ่าขนมปังผสมกับ อืมลูกอะไรนะ อู้ว่ะขนมปังอู้ว่ะป้านในอู้ว่ะก็คือขนมปังผสมกับลูกเกดอะค่ะอันนั้นกินไปแล้วหนึ่งถุงมีสองชิ้นแบ่งกับสามีไปแล้วเมื่อวันเกาะเมื่อเอ่อแบ่งกับสามีไปแล้วกินกันไปแล้วแล้วก็อ่าอันนั้นมันอยู่ในท้องแล้วก็คือราคาหกสิบเก้าเซนต์เดี๋ยวเพื่อนๆหาว่าเฮ้ยบวกลบคูณหารแล้วมันหายไปไหนมาอันนี้คือฟอกัชช่าค่ะฟอกัชช่า ฟอกัชช่าหรือขนมปังนะคะที่นี่เขาเรียกฟอกัชช่าหน้า cipolle ก็คือฟอกัชช่าหน้าหน้าหน้าอันหน้าหัวหอมอะค่ะอันนี้ชอบอันนี้หนึ่งกิโลนะคะอยู่ที่หนึ่งกิโลในราคาอยู่ที่ สิบเอ็ดห้าห้า สิบเอ็ดยูโรห้าสิบห้าเซนต์แต่อ้ำซื้อมาแค่สองขีดก็จะจ่ายไปที่สองยูโรสามสิบห้าเซนต์คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเพื่อนๆอย่าเพิ่งนะเพราะว่ามันจ่ายไปสี่สิบกว่ายูโรก็อยากจะเร่งๆนิดนึงนี่แล้วก็ grissini นะคะเราก็ซื้อ grissini มาด้วย grissini อ่าอะไรนะ integrali นะคะใส่น้ำมันด้วยในนี้อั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 นนี้คือสามีชอบนะคะนี่คือสามีชอบอันนี้จะอยู่ในราคาที่สามยูโรเก้าเซนต์นะคะเพื่อนๆอันนี้ไปกินคู่กับอาหารขนมปังเราเนาะแล้วก็ scagliolo ใช่ไหมเอ่ย สกาโล scalogno โอเคค่ะตัวนี้นะคะถุงหนึ่งถุงหนึ่งเนี่ยมีอยู่กี่กรัมเองอ่ะสองร้อยห้าสิบกรัมอ้ำซื้อมาในราคาที่อยู่ที่เก้าสิบเก้าเซนต์นะคะสองร้อยห้าสิบกรัมคล้ายๆนี่หัวหอมน้อยๆบ้านเราอ่ะหัวหอมแดงแต่ที่นี่จะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะจะไม่แบบแดงหัวน้อยๆบ้านเรานะคะอันนี้ scagliolo สองร้อยห้าสิบกรัมนะคะแล้วก็มี trippa อ้ำซื้อมาแต่ว่าทำกับข้าวไปแล้วนะคะ trippa ก็เป็นอ่าผ้าคีริ้วนั่นแหละ <laughs> นานๆอยากกินไงอยากกินสักทีนึงนี่ทั้งหมดทั้งมวลที่เห็นกันอยู่เนี่ยนะคะเพื่อนๆนี่ทั้งกองทั้งวางทั้งหล่นเนี่ยนะคะอ่าหล่นไปไหนแล้วเออเมเมลอนฉัน นะคะช่วงนี้เราต้องกินเมลอนนะคะผลไม้ไม่ว่าจะเมลอนหรือ pesca หรืออะไรสรุปแล้วเราซื้อกับข้าวไปทั้งหมดในราคาสี่สิบกว่ายูโรนะคะสี่สิบสองยูโรจะว่าของแพงก็โอเคอะจะว่าของไม่แพงก็ไม่ใช่อะมันยังไงล่ะช่วงโควิดมันก็ขึ้นนะเนาะแล้วก็ค่าค่าน้ำมูกน้ำมันเขาก็ต้องขึ้นหลายอย่างนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะกับคลิปอ้ำซื้อกับข้าวนะคะ อ้ำอิตาลีหรือ Angela Milano นะคะซื้อกับข้าวคลิปซื้อกับข้าวนี้ขอสวัสดีเพื่อนๆนะคะ ไว้พบกันนะคะ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามนะ กดติดตามกด subscribe ติดตามกันด้วยให้เป็นกำลังใจน้อยๆกับอั้มอิตาลีนะคะ สวัสดีค่ะ